ทีมไลฟ์เตรียมพร้อมแล้ว บ่าวนนท์บ่ได้ไลฟ์ สิขึ้นฉาก แม่ค้าแม่ขาย แดดฮ้อนพร้อมเด้นี่ ผู้ใดว่าฝนตก สูงเนินฝนบ่ตกนะครับ พร้อมแล้ว นะครับ จักหน่อยก็ทดสอบระบบแล้วครับแม่ สวัสดี 189 ท่าน เข้ามาแล้วก็กดแชร์นำแม่ได้เบิ่งพร้อมกันนะครับ ลางคนก็ โอ้ ถ้าบ่าวนนท์บ่ไลฟ์จักเทื่อ บ่เห็นไลฟ์บ่าวนนท์จักเทื่อนะครับ อย่าลืมกดแชร์นะครับ ได้เบิ่งพร้อมกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับสนามคืนนี้ ฝนบ่ตกครับ แม่ทองสุขครับ ฝนบ่ตก สวัสดีใจมันเล็กครับ สวัสดีแม่วันธนาครับ ขอบคุณรูปหัวใจครับ จะได้ดูหมอลำแล้วคืนนี้ สวัสดีคุณย่าระเบียบ บ่าวนนท์พร้อมแล้วติ พร้อมแล้วครับแม่นะครับ จักหน่อยเช็คซาวด์เสียงแล้วนะครับ เริ่มทำการแสดง 3 ทุ่มนะครับ ไปฮอดตี 4 นะครับ ส่ำสอดแจ้งเนาะแม่ สวัสดีแม่จันทราครับ แม่อรไทย แม่หมูมั่นคงครับ บรรยากาศดี บ่าวนนท์บอสมาถึงมาฮอดแล้วครับ สวัสดีแม่อิ่มอิ่ม แม่ชั้นจำปี แม่กล้วย วรินดา แม่ทองสุขนะครับ แม่บุญศิลป์นำ แม่สมควรนำนะครับ แดดดีดีแม่ เบิ่งได้ แดดฮ้อน ปานว่ามันมืดมากนะครับ ตอนนั้นมันมืดมาก มันไหลไปทางปุ้น ขี้ฝานบ่มาทางนี้นะครับ เพราะว่าผู้จัดเพิ่นไหว้กลางแจ้ง ไหว้หัวหมู ไหว้หยังมื้อเช้านี่นะครับ เอาเตรียมพร้อม มื้อแลงตลาดโตโต้นะครับ สวัสดีแม่พักขพรครับ สำบายดีบ่าวนนท์ ฝนตกบ่ บ่ตกครับ สดๆ เลยนะครับ หน้าฟ้อนเด้บ่าวนนท์ แม่สันสนี อาทิตย์ตั้ง แม่กล้วยวริญญา ขอบคุณรูปหัวใจแม่เงินวนาด้วยนะครับ สวัสดีแม่สมดี ชินทิราช ม่วนม่วน จะเอามื้อแลงมาม่วนแม่นะครับ มื้อแลงได้เบิ่งโชว์พร้อม ได้เบิ่งตลกพร้อม คือได้เบิ่งครบเลยนะครับ ได้เบิ่งโชว์ ได้เบิ่งลำเรื่องนะครับ ได้เต้ยลาม่วนๆ พร้อมนะครับ งานแรกแหกหมานของจังหวัดนครราชสีมา สำบายดีทั้งต่างประเทศเด้อ ที่พี่น้องเข้ามาทีหลังนะครับ สวัสดีทั้งต่างประเทศ ผู้ที่ไปหาเงินหาคำอยู่ทั้งต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเยอรมัน ฟินแลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ โปรตุเกส ออสเตรเลียนะ โอ้ย หลายนะครับ แฟนคลับอยู่ทั้งพุ้นนะครับ มื้อแลงเป็นไลฟ์สดของทางผู้จัดนะครับ น่าจะเป็นผู้จัดไลฟ์ตลอดเนาะแม่นะครับ ไลฟ์ในกลุ่มเพิ่น ผู้จัดไลฟ์กับบ่าวนนท์ก็คงจะเบิด หลังจากเบิดงานของเจ้าภาพที่จ้างมาของพี่ตูมตามนะครับ ของพี่ตูมตามเบิด น่าสิได้ไลฟ์ช่วงพุ้นละ ท้ายๆนะครับ เพราะว่าเพิ่น 10 กว่างานครับ มื้ออื่นอยู่ศรีสะเกษครับ ศรีสะเกษ อุบล ร้อยเอ็ด โคราช โคราชย้ายครับ นะครับ คิวงานอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งแล้ว อัปเดตล่าสุดแล้ว